สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Manastudio ศูนย์สาม กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำทำชุดประกอบไททัน TV Man สามจุดศูนย์ นะครับผม อย่างอันเริ่มเราไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้ากากนะครับผม <laughs> โอ้ผมลืมใส่อันนี้อ่ะ แล้วก็อันนี้คือแกนแกนกลางของมันนะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เอาไว้ติดตรงข้างล่างครับ แล้วก็อันนี้ดาบ มีปุ่มซ่อนไว้ด้วย มันคือโหมดโจมตีแรง และนี่ก็จะเป็นทีวีข้างๆแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นแบบ ไอ้ตัว อะไรเนี่ย
อ่านี่คือ ชุดนี้ทำมาจากอะไรบ้างครับ
อืม ทำมาจากกล่องกระดาษที่เหลือใช้นะคะ เป็นกล่องมาว่า
ก็ประดิษฐ์เองนะครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยว ต่อไปเราจะยังไงต่อครับ
แต่งตัว
อ่า
นี่ก็จะเป็นอยู่ในธีมของไททัน TV Man สามจุดศูนย์นะ ผมสร้างที่คือ
อ่ะ โอเคอธิบายทีละอย่างนะครับอันนี้คืออะไร
ที่ปล่อยแสงสำรอง
ปล่อยแสงสำรองอ่ะถัดไปเป็นอะไรครับ
เป็นตรงนี้นะครับ
อ่าตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เป็นเกณฑ์พลังนะคะ
แกนพลังอ่าโอเคอ่ะ ข้างๆเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น ทีวีที่เป็นเป็นตัวสำรองเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ใช้เยอะสุด
อ๋อ
อันนี้คือหัวหลัก
หัวหลัก อ่ะโอเคต่อไปดูข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังมีอะไรบ้างครับ
มีเป็นเจ็ตแพ็ค
เจ็ตแพ็ค
ก็ แล้วก็
บินได้ไหม
บินได้
อ๋อ
แล้วก็มีที่แบบสังหารอ่ะ ที่สังหารแหลมๆข้างหลัง
อ๋อ อ่าไหนไหนทำท่ากำจัดเตรียมกำจัดศัตรูสิ โอ้โห โอ้โห
อืม